สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาที่บ้านโยมเหรียญ นามสกุลหยังกะเหรอ สุทธศิลป์ย่านพิษอีกแล้ว ตอนนี้ก็ รับมอบวินแชร์3 คันครับป๊าดอัศจรรย์วงเล็บมาผิดบ้านครับ แต่ก็เลยมาได้วินแชร์ครับอู้อัศจรรย์อีหลี สงสัยยายอยากให้มาเอาวินแชร์ครับเราเลยให้มา เป้าแหละ สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาที่บ้านโยมเหรียญ นามสกุลหยังกะเหรอ สุทธศิลป์ย่านพิษอีกแล้ว ตอนนี้ก็ รับมอบวินแชร์3 คันครับป๊าดอัศจรรย์วงเล็บมาผิดบ้านครับ แต่ก็เลยมาได้วินแชร์ครับอู้อัศจรรย์อีหลี สงสัยยายอยากให้มาเอาวินแชร์ครับเราเลยให้มา เป้าแรกก่อน คนป่วยที่รอวินแชร์ก็รออีกสักนิดนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่อันนี้มา ถือว่าไม่ผิดนะครับโอ้คันนี้ก็ยังปิ้งเลยครับ สำหรับคนป่วยแล้วนะครับสภาพไหนที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วคนป่วยที่ลำบากก็ยังสามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวทางวัดก็จะเอาไปทำความสะอาดและดูแลเพิ่มเติมอีก นะครับขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมคุณยายเหรียญนะครับ
หลานเขาซื้อให้
สุทธศิลป์นะครับ
6,000บ่
อันนี้ก็ถือว่าลูกหลานก็ได้มอบ
ใส่บาทใส่บาทผุนของพ่อเฒ่าพ่อตายแต่ว่ายายเขาคนนอกเขาก็เลยเอาเมียแบบ
วินแชร์ นะครับเพื่ออุทิศให้คุณยายเหรียญนะครับทั้งหมด 3 คันด้วยกัน
แต่ว่า
นะครับ3 คันซึ่งคันสแตนเลสเนี่ยถือว่าเป็น คันที่ถือว่า มันใช้ได้นานได้ดีนะครับและเหมาะสำหรับคนป่วยที่ต้อง นั่งนะครับ ถ่ายอุจจาระนะครับทำธุระหนักนะครับสำหรับเหมาะแก่ญาติที่ คนป่วยที่ลำบากในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ถือว่า ลูกหลานก็กำลังทำความสะอาดให้ในบางส่วนนะครับโอ้อนุโมทนาบุญกับ แล้วที่ส่วนบุญกุศลให้ยายเหรียญนะครับสุทธศิลป์นะครับ
เรียนข่อยเอาผ้าเต็ม
อันนี้ก็เป็นวินแชร์ที่ ลูกหลานคุณยายเหรียญสุทธศิลป์นะครับก็ มอบถวายให้วัดป่าอัมพวันคุณานุสรณ์เพื่ออุทิศให้ยายเหรียญนะครับสุทธศิลป์ บ้านตะไก่น้อยนะครับหมู่4นะครับหมู่4นะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับสิ่งของที่ได้ถึงแม้ว่าจะในสภาพประมาณนี้เดี๋ยวทางวัดก็ทำความสะอาดเพิ่มเติม ให้เหมาะกับผู้ที่ใช้นะครับฉะนั้นก็ให้ทุกท่านที่มี สิ่งของนะครับที่จะร่วมบริจาคก็เชิญเจริญพรได้ที่วัดป่าอัมพวัน หรือประสานมายังเบอร์โทร 0956157239 พระอาจารย์เลอศักดิ์นะครับ ขออนุโมทนาบุญร่วมกันครับสำหรับผู้ติดตามนะครับที่กำลังติดตามอยู่ณขณะนี้ก็กดแชร์กดไลค์และกดติดตามซับกระดิ่ง Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ เช้าวันที่4นะครับ ตุลาคม 2566 นะครับ ในช่วงเช้าก็ได้รับบริจาควินแชร์ นะครับ จากลูกหลานยายเหรียญสุทธศิลป์นะครับ ที่ มอบถวายให้กับโครงการอัมพวันปันสุขปันใจนะครับ เพื่อจะนำไปมอบให้กับผู้ป่วยยากไร้ ที่มีความ ลำบากในการเคลื่อนไหวต้องใช้ วินแชร์นะครับ ตอนนี้ก็ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับ ที่ตอนนี้ท่านใดที่ มีสิ่งของนะครับ จะเป็นวินแชร์หรือเตียง อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ ทางการแพทย์ที่จะบริจาคก็เชิญเจริญพรได้นะครับหลังจากรับวินแชร์เรียบร้อยก็ ภารกิจนะครับ ภารกิจจัดที่นอนให้คนป่วยครับ มาย่างมากค่อยๆย่างมากค่อยๆย่างมากค่อยย่างมากค่อย เอาบุญตอนเสาร์เด้อครับเด้อนั่นแหละ สำหรับสิ่งที่จะมามอบก็เป็นวินแชร์นะครับ นั่งรถก่อนนั่งรถก่อน อันนี้โอ้ยบุญทันใต้หลีเนาะของยายเหรียญได้นี่
บอก
หาบ่หายากขนาดรุ่นแบบนี้เพราะเสด็จนั่งอาบน้ำพร้อมแพง เอ้ยนี่ล่ะได้บุญทันตาเลยเด้อยายเด้อได้ทั้งหมด สาธุสาธุ
ค่ะ
อ้าวนี่แหละ อยู่เมืองบาทนี่ปลดล็อกเบรกน้ำเด้อบ่ตอนนี้บ่ได้ล็อกดอก เหยียบไว้
ลงตรงดากเอง
อ๋ออ้าว นั่นแหละเอาลองอยู่เมืองบาทนี่พอดีกับประตูบ่เอาเวลาออกไปอาบน้ำ
พอดีอยู่ค่ะพอดี
ลองเมืองลองก่อนลองก่อนทำทา
ล้ม
ล้มเอาโอเคมาโอ้พอดีเลย ไปเข้าห้องน้ำก็จะค่อยอยู่ไปทางฝุ่น เวลาไปเข้าห้องน้ำก็เอา ทางหน้าขึ้นก่อนเด้อ
ค่ะ
ห้องน้ำก็แล้วนั่งอยู่นี่เลย
บ่พุ่นห้องน้ำอยู่พุ่น ห้องน้ำอยู่พุ่นโอ้ไอ้นี่วอลเกอร์แล้วก็บ่ได้ใส่บ่
อันนี้ของเขา
โอ้
ของไอ้ไร่
อ้าวมาผู้ใหญ่มา
ใส่ก็เลยบ่ทันได้ไปส่งเขา
ผู้ใหญ่มาถ่ายรูปหันหน้ามาถ่ายรูปข้างนี้
ตอนนั้นบ่ต้องพูดหรอกค่ะเป็นอันนี้
ให้เราเดี๋ยวเราเมียนเอาเองดอกเอาแต่เตียงมาให้เราก็พอแล้วแหละมา
มา
ไปยืนข้างพุ่นถอยหลังนี่อีกถอยหลังอีกถอยหลังอีก นั่นแหละผู้ใหญ่เพิ่นสิได้เข้าประชุม นั่นแหละอ้าว ประทับถ่ายภาพนิ่งพระอาจารย์เป็นวิดีโอ อ้าวสาธุเมื่อวานโทรหา แต่พระบ่วาง เมื่อวานพระไปอยู่ลำไปมาดก็เลยว่าถากรกลับมากับคำแล้ว ตอนเช้าก็เลยถือโอกาสมาก่อนโยมเพิ่นสิไปถวายจังหันก็บอกถากรเดี๋ยววินแช่มาให้โยมก่อนมันมีแต่ก่อนหลายโพดได้โยมเด้อมาเอาบุญน้ำกันสาธุอย่าลืมกดใช้กดไลค์กดติดตามกดซับสิ่งด้วยนะครับ นะ อันนี้ก็ถือว่าบุญรอบเช้าในของวันที่4นะครับ แต่ตอนบ่ายมีภารกิจอีกรอบหนึ่งนะครับผมที่อำเภอชำนิ ฝากติดตามครับเราจะได้ไปรับบุญด้วยกันขอบคุณครับ